สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะคะ มื้อนี้น้องเอมพามากิน เมนูอาหารอีสานอีกแล้วจ้ะ หมกหม้อปลาดุกพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้งพี่น้องซิมแล้วนะคะ การันตีความนัว ผงชูรสห่อละยี่สิบสองห่อ เออ มาค่ะพี่น้องค่ะมากินนำกัน จำน้ำซะก่อน ปลาดุกมันมัน นี่แหละทุกคน ปลาดุกเจ็ดสิบบาทหลายหลายพี่น้อง โอ้ยห่อน <laughs> ร้อนเวอร์ ใส่บักพริกกลับเป็นหนึ่งกลุ่ม มาดูจ้าพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บ หัว ปลาดุกมันเป็นปลาที่ ค่อนข้างคาวเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดบ่ดีมันคาวเลย เหมือนก็เลยใส่ ผักหอมสมุนไพร ดับกลิ่นแบบ แบบหลาย ผักกระแยงผักอีเลิศ อืม โซเดียมเน้นๆ เวอร์ไหม ถ้าพี่น้องได้ปลาดุกจะเอาไปเฮ็ดเมนูอิหยัง แม่น้องเอ็มแล้วสิมักอันต้มป่น ต้มป่นปลาดุก นัว มะระ ลองกินไหม
ไม่
ทำไม
ไม่ชอบ
หืม ขมอำลำบ่อำลำล่ะค่ะขมปีเลยค่ะ ไปเห็นใน ติ๊กต็อก ว่าอุ๊ย มะระกินสดหวานความเฮากับบ่เคยกิน โวยวายอีกแล้วบ่เด็กน้อย หนูบ่เคยกินอัน ไม่เคยกินมะระ แบบมะระแบบลูกสิเคยกินแต่มะระจีนเออมะระจีนอ่ะมันยังแบบ มันก็ขมแต่มันบ่ได้ขมแบบ ขมปีแต่อันนี้การันตีค่ะ ขมตาสวดอย่าไปเชื่อเด้อผู้ใดว่ามะระหวาน แหงกินในมันนี่แหงขม เลยแหงกินได้ข้างนอกเอา ขม ผักอันนั้นผักกระเดายังแสบกว่านี้เลย ปลาดุกมันมัน ท้องมันนี่แหงมัน ได้โวยวายเนาะ
สั่ง
อืม น้ำมาแห้งหาทาง เพิ่นได้กินปลาติหันเนาะ แป๊บนึงลูกมีทำงานค่ะ ผู้ใดเบิ่งแล้วหิวก็อย่าทรมานเจ้าของนะคะพี่น้อง ลุกไปต้มมาม่า ทางที่ดีที่สุดลุกไปต้มมาม่า บ่ต้องย้านอ้วน คันหนักหกสิบขึ้นไปแล้วบ่ต้องย้านอ้วนแล้ว <laughs> อืม โอ้ย เข้ากันขนาดกับผักกาดหิน ปั้นข้าวเหนียวสองมือไปเลยค่ะ ทุกคนอันนี้ก็เลิศเด้ เอามากินกับตำบักหุ่ง เอามากินกับอหย่างสิมากับข้าวเด้อทุกคน เคยมาหยังเกาะผักกอบแก๊บ ผักกาดน่ะ แต่บ่ฮู้ว่ามันชื่อพันธุ์ผักกาดอิหยังพี่น้อง แต่มันแซ่บอยู่เด้ มันแบบ คล้ายๆผักกาดขาว อืม อืม คล้ายกันนะ กับผักกาดขาว แต่อันนี้มันสิเป็นแบบว่า เป็นพุ่มคือจั่งซี้เนาะ มันสิบ่แบบ มันสิบ่ห่อคือผักกาด เลิศ อืม อืม ผักชีลาวก็มี กินมื้อเดียวบ่ได้นะคะ คันกินมื้อเดียวนี้ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดงานนะคะ แต่ส่ำนี้ก็ เหมือนสุกรไทยแล้วค่ะตอนนี้
มันบ่ไหวแล้ว
อืม
อันนั้นมันตี เอาไป
พี่น้องเวลาถ่ายคลิปบางมื้อก็สิเว้ารู้เรื่องแหน่บ่รู้เรื่องแหน่ เพราะว่าเฮ็ดงานร้านเหล้าเนาะพี่น้อง เมา เลิกงานมาลางเทื่อก็กินข้าวบ่ได้ค่ะ ฮากแตก กว่าสิได้เงินเพิ่นเนาะพี่น้อง ลำบากคัก ลำบากตับลำบากใจ มื้อใดสิเว้าดู๋แหน่นี่แสดงว่าเริ่มกึ่มละ อืม ปลาดุกมันมัน บ๊ายบายค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ